นะครับเราจะมาแข่ง Hero of Newerth ครับ ที่ร้าน Dsport สาขาลูกแกครับ ดูบรรยากาศครับคน เดี๋ยวนะเราไปเจอกับทีมโน้นนะ ที ไอ ซี อี ครับ ขอบอกว่าโคตรโหด
เลยบอกครับ
กูโดนคิวแน่เลย
ท่าเรือครับท่าเรือ
ชื่อทีมครับชื่อทีม เด็กท่าเรือ ชื่อสิชื่อทีมอะไรวะ
ซี ไอ ที อี
ที ไอ ซี อี Peach Peach ชื่อทีมเราชื่ออะไรครับ SeedBirKhuem Band ครับ เอส บี เค บี ครับ
ไปเลยครับเฮ้ย นั่งไปนั่งนี่มึงไปสามคน
กราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเรา
ทีมงานนักพากย์นะครับ จาก เอส บี เค บี นะครับ ผมไอครับ
ผมหนึ่งริมน้ำครับ
ครับ เรามาดูต้นเกมกันดีกว่าครับ
ต้นเกม
ต้นเกมนี้รู้สึกว่าด้านล่างนี่จะโดนกดเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะด้านล่างนี้มีการเอาอารูน่าครับมากันตัวครับ และด้านล่างเนี่ยเป็นตัวตีใกล้ทั้งคู่เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าลำบากครับ
เราต้องเอาแน็กไปฟาร์มนะครับ
แรกแล้วครับ คุณติด .A ครับ
เราเรียกแน็กครับ เราเรียก เอครับ
พีเดเตอร์ ครับคุณครับ
โอ้พีเดเตอร์พีเดเตอร์ครับ เอาเราไปดูต่อครับ
นี่ครับมาดูด้านล่างครับ ฝั่งสเกลนี่ก็เดินลูน่ากดเลือดยับเลยนะครับ
ส่วนลีคีนี่ไม่วิ่งเข้านะครับ ไม่ได้เวลเลยนะครับ แบกก็ยัง
ฝั่ง
ตอนนี้สองศูนย์แล้วครับ
พีเดเตอร์ครับ พีเดเตอร์
พีเดเตอร์ครับขอโทษครับ
ช่วงนาทีต้นต้นเกมก็โดนไปแล้ว สองศูนย์ ครับ
อ๋อสกาวก็ยังวิ่งวนครับ
นี่ครับสเกล วับขึ้นมาช่วยทางบนการป้อมนะครับ
แน็ก แน็กก็เหมือนเดิมครับเอาพีเดเตอร์ครับพีเดเตอร์
พีเดเตอร์ก็ยังฟาร์มไม่เลิกครับ
<laughs> วิ่งวนอ่ะโดนคิวครับพี่น้องครับ
โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว เต้าไปเลยครับ ระหว่าง เอส บี เค บี ครับ
เอ บี เค บี ไม่ได้เกิดเลยครับงานนี้
ทีไอซี อีนี่เรียกว่ามืออาชีพนะครับ เอส บี เค บี มันเด็กอนุบาลมาเล่นเตะบอลนะครับ
เราดูต่อไปครับ โอ้ธนูปักที่เข่าครับงานนี้
หืม
<laughs> ดูครับดูครับ
สเกลยังวนเวียนวนเวียนอยู่หาจังหวะครับ
วิ่ง
ตีอยู่คนเดียวมึงจะทำอะไรได้วะ
หาจังหวะ หาจังหวะไม่ได้เลยนะครับ
ผมก็ไม่อยากจะพูดนะว่าใครเล่น ก็ได้ป่วนไปวันๆนะครับ
<laughs> วิ่งวนครับ ยังวิ่งวนอยู่นะครับ ยังทำอะไรไม่ได้เอาตายห่าแล้วครับ พี่น้องครับ
ว้าวมาแป๊บเดียวตายแล้วครับ
<laughs> ตายห่าแล้ว
ไม่ทันเห็นช็อตตายเลยนะครับ
เอาป้อมบนแตกไปหนึ่งครับผม
แตกไปอีกแล้ว
อ่ามาดูต่อนะครับ
เฮลบอลนี่หนักใจครับช่วงนี้
ครับ ตอนนี้คีป่ายังสู้ไม่ไหวครับ
ตรงนี้ครับโอ้โหที่กับตัดคีปครับ
เออดูกันต่อครับเพื่อนครับ
โบคิลี่ก็โหดไม่ยั้งครับ
บนนี้
ใส่โหดอย่างเดียวเลยครับ เกมนี้โบคิลี่
โอ้ยเต่าครับเต่า
นี่เป็นจังหวะบวกนะครับ
ตายอีกหนึ่งครับ
สเกลยังวนเวียนวนเวียนอยู่เข้าไปตายทำไมนะครับ เพื่ออะไรครับ
<laughs> ยังนัวเนียครับดูไม่รู้เรื่องครับภาพไม่ชัดนะครับ
ยังยังยังสวิปเบสสวิปเบสนี้ครับสวิปเบสนี้
สวิตเบสเป็นไงสวิตเบสสวิตอ่าไม่เหลือครับ
จะรอดไหม สวิปเบสเป็นไงสเกลโอ้ ยตายทั้งคู่ครับ
ฮ่า
ส่วนมูนออกมาทำไม
มูลมาโดนสตันสตันตายครับทำอะไรไม่ได้ครับงานนี้
มูนออกมาก็ตายเหมือนเดิมครับ อะไรก็ตายครับ
<laughs>
เรามาดูจังหวะการบวกต่อไปสเกลวิ่งมาอีกแล้ว
อ่า
เป็นไงครับ
อันเดอร์เสร็จไปอีกแล้วครับ
นี่นี่มันตอนเดิมเนี่ยครับ
เอาก็ขอโทษครับตอนเดิมนะครับเรามาให้ดูอีกรอบนึงครับ
อ๋อ
อ่าโดนครับโดนครับโดนครับสวิตเบสสวิตเบสให้ดูอีกเกี้ยวให้ดูอีกเกี้ยวสวิตเบสให้ดูอีกเกี้ยวโอ้โห
เรามาดูจังหวะกันช้าๆดูข้างบนครับดูข้างบนเป็นไงไหนฮาวก็ตายไปเป็นเพื่อนสวิปเลยนะครับ
อ่า มาดูเข้ามาทำไมได้
มาครับสองคนนี้มา เข้ามาแล้วฟาสโยด้าเข้าไปใบเป็นไงคู่อุ้ย
พีเดเตอร์พีเดเตอร์มา พีเดเตอร์เข้าไป เข้าไปตีไล่ครับไล่ครับไล่ครับไล่
จังหวะนี้ต้องได้คิวแน่ๆครับซูมนะครับยิงเป็นไงครับโอ้หายไปแล้วครับ
อ้าวหายครับพี่น้องครับหายครับอ่า
เหมือนจะลงไปสวิมมิ่งในน้ำเล่นแล้วนะครับป่านนี้
อ่าแต่ว่า
เนี่ย ถึงกระเซ้าใจเลยเรียวสเกลครับ อุตส่าห์ตูมครับทำอะไรไม่ได้ครับ
ดูครับหน้าเศร้าก็เป็นแถวครับเอาดูต่อครับ
ใบกันอีกแล้วครับปวนอีกแล้วทำอะไรนอกจากใบไม่เคยทำอะไรเลยครับ
<laughs>
ดู item ครับ ดู item เขาได้ยันโอ้
คุณออกอะไรกันบ้างได้เนี่ย
เขาได้ยันดูมเลยครับผมเพิ่งจะได้รองเท้านะครับ
อ่าครับครับเอาข้างข้างข้างบนแย่แล้วครับข้างบนแย่แล้วครับ
สเกลวิ่งมาครับช่วยครับโอ้ยช่วยกระมูลนะครับ
แย่แล้วครับ
ช่วยกันป้อมกระมูลนะครับ แล้วก็วิ่งกลับบ้านครับ ดูสกอร์ครับสิบห้าต่อสามนะครับ
สิบห้าสามโอ้โห
เรียกกันว่ากระจายเลยทีเดียวครับ
อ่ะครับดูต่อครับ เอ่อทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้
ฝั่ง เอส พี เค บี นี่ที่อัดคลิปมาเหมือนจะมาประจานตัวเองนะครับ
<laughs> เออต้องดูกันต่อไปนะว่าจะประจานไหมเราโดนแล้วครับโดนแล้วครับ
นี่ครับ จังหวะนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่
<laughs>
เขาถืออายกันแล้วนะครับ
อ่าดูสกอร์ครับ
ยี่ห้าห้านะครับตอนนี้
โอ้นำไปแค่ยี่สิบตัวครับ
ยังตามทันไหมครับ คงจะไม่แล้วครับ
<laughs> ยังยังคิดจะตามอยู่เหรอครับอาสเกาดับครับ
สเกลตายอีกแล้วเหรอ
<laughs>
เศร้าครับ
เออเอาอาสวิเบตปั่นครับ
ปั่นปั่นปั่นแล้วก็หนีครับทำอะไรไม่ได้นอกจากปั่นเหมือนกันนะครับ
ปั่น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  โอ้ ปั่นเข้าป้อมไปครับ เอาแล้วมาดูตาครับ
เอามูนออกมาช่วยครับ
เอาเกิดแล้วครับแดกเกิดแล้วครับพีเดเตอร์เกิดแล้ว
แล้วก็แน็กอีกแล้วเหรอครับพีเดเตอร์ครับ
พีเดเตอร์เกิด
นี่ครับมาดูพระเอกของเราสเกลครับ
อ่ามาดูกันต่อครับ
เข้ามาเข้ามาจังหวะนี้ครับ
เอาจะไปไง
ซูมครับซูมครับ
นัวเนียครับนัวเนียนัวเนียครับ
ซูมเป็นไงครับ จึกตายไปหนึ่งครับ
อ่าตายครับอาจจะดูไม่รู้เรื่องว่ากล้องไม่ชัดนะครับ
ในที่สุดก็ตีไข่แตกนะครับสเกลแล้วก็ใบแล้วก็หนีอีกแล้วครับ
เออ หนีครับหนีอย่างเดียวครับสเกลทำอะไรไม่ได้นอกจากใบกับหนีนะครับ มาดูครับ
ลาดเขาก็ทำไม่ได้เพราะไม่มีตัวไหนให้หน้าลาดเลย
ตอนนี้ครับตอนนี้ครับตอนนี้ครับแย่แล้วครับ
เขาวิ่งมาวิ่งมาสเกลวิ่งมา
เออ
แล้วก็วิ่งมาใบแล้วก็หนีไปอีกแล้ว
ตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับด้าน
ฝั่งนายฮาวก็มากลางหมอกแล้วก็หนีไปเหมือนกันนะครับ
ด้านบนไม่เหลือ ด้านบนไม่เหลือแล้วครับตอนนี้
แล้วสเกลมันไม่กลับบ้านก็ตายแล้ว
เอาเอากองสั่นครับ เอาดูครับ วิ่งไปปัดปัดไอ้ชิบหาย
ก็กลับไปอีกแล้ว
ไอ้ชิบหายแดกเลย
นี่มันช็อตเดิมอีกแล้วนะครับคุณ
ให้ดูอีกรอบครับให้ดูอีกรอบครับอ่าดูครับดูครับนี่เราปั๊มภาพเร็วให้ดูกันชัดๆนะครับ
เขามีแต่ replay คุณนี่ชักเร็วให้เขาดูนะครับ
ครับให้มันดูเร็วๆครับจะได้จบกันไวๆครับ
ใช่ครับเพราะช่วงนี้ขายขี้หน้ามากอะ
อ่า ขายขี้หน้าจะได้ขายขี้หน้าน้อยลงครับ ให้ดูนะครับโอ้โหภาพมันเร็วมากครับเนาะ
เป็นยังไงครับมันเป็นยังไงครับ
ดูนะครับมันจะเป็นยังไง อ่าครับภาพมันเร็วมากครับ
เกิดมาแล้วเกิดกันไปแล้ววิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาอีก
วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่งไป
สเกลวิ่งมาอีกแล้ว เจอคลิปไล่
นี่เจอเจอเจอเมกาคีฟไล่ยังไม่ไหวนะครับ
เอามามามา
อ่าปอมอ่าปอมแดงครับอ่าเกิดครับอ่าวิ่งวนครับทำอะไรไม่ได้นอกจากอยู่ใน
ดูครับ ดูช็อตนี้ครับตายกันในน้ำพุเลยทีเดียวนะครับ
ป้อมไฟนะครับ เอาเอาชิบหายเอา
เอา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 ตายกันหน้าน้ำพุนี่เลยครับ
อ่าดูครับอ่า
มาดูจังหวะนี้ จังหวะเขาเอ็นนะครับหน้าหน้าสเกลเป็นไงครับ
และแล้ว
คนเล่นสเกลนี่คนเล่นพีเดครับ นี่นี่มูนครับ นี่ครับในฮาวครับ
ที่เหลือจะไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเพราะอายครับ
ครับสวิสวิปเบสไม่ต้องครับหน้าตาไม่ดีครับ
ขอบคุณครับ
มาดูภาพนะครับแบบความรู้สึกของเขาเป็นยังไงกันบ้างครับ
อะไรแพ้ไอ้สัสโคตรเซ็งเลย ผลเป็นไงครับผม
ผมผมสวิปเบสครับผมเดินสวิปเบส ผมคิวได้คนเดียว สวัสดีครับ ผม ไอ เอส บี เค บี นะครับ หลังจากที่เราแข่งฮอนแพ้มานะครับ วันนี้ครับเราจะมานั่งเรือย้อมใจกันนะครับ การนั่งเรือมันก็ไม่ง่ายเลยครับ ผมก็นั่งไม่เป็นก็นั่งครั้งแรกเลยนะครับ คุณหนึ่งครับคุณหนึ่งช่วยหน่อยครับ เฮ้ยไอ้นะโอ้ย โอ้ยช่วยด้วยครับ
เดินขึ้นหน้าอีกดิ
เริ่มทรงตัวครับ เราเริ่มไปได้แล้วครับเริ่มไปได้แล้วครับ
Near, far, wherever you are, I believe that the heart does.
มีพายไหมครับคุณหนึ่ง
ไม่มีครับ
มืออีกแล้วใช่ไหมครับ
มืออ่ะมือ
มือมือแล้วก็มือใช่ไหมครับ
ครับ เอาเร็ว
ผมรู้สึกได้ว่าน้ำเริ่มเข้าเรือแล้วครับคุณหนึ่ง ผมจะขึ้นยังไงเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ
กว่าจะรอดพ้นมาได้นะครับ เสียวจนไข่สั่น